สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับคลิปส่องชีวิตคนคุยเก่า คนรักเก่าชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ค่ะ ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ คลิปนี้มันเหมาะกับใคร หนึ่ง เหมาะกับคนที่ยัง move on ไม่ได้ หรือ สอง เหมาะกับคนที่ move on ได้แล้ว แต่มีความรู้สึกว่า ก็อยากดูนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่อยากทัก ไม่อยากคุยกับเขา ก็ลองมาดูไพ่กัน ดู ดูเพื่อความบันเทิงนะ พี่เมย์ไม่อยากให้ยึดติดมาก เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมน่ะนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเราเนาะ ถ้าวันไหนเรามีความรู้สึกว่าดูแล้วมันซีเรียส แล้วมันจิตตก หรือแบบอะไรเงี้ย ก็ ก็ข้ามได้นะคะ อืม จริงๆนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไพ่สองกองนี่เป็นของเรา นี่เป็นความรู้สึกของเขานะคะ มาดูของเราก่อน มาดูของเราก่อน ขอไพ่พลังงานหลักนะคะ ตัวเราหน่อย ความรักความสัมพันธ์และตัวเราช่วงนี้หน่อย ชาวธาตุน้ำนะคะ อืม ไพ่ Emperor คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ หรือค่อนข้างเป็นคนที่เขายูนิคมากๆ มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ หรือแม้แต่ตัวคุณเองปัจจุบันนี้แหละ ชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่ เอ่อ เลือกที่ไม่ได้เป็นชาวธาตุน้ำ ไม่เจาะแจ๊ะ ไม่เคลื่อนไหว ไม่ทำอะไร ไม่ยุ่งกับใคร บางท่านโฟกัสงาน โฟกัสตัวเอง แล้วก็คือตัวเองมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอ่ะ อืม ขึ้นไพ่ Emperor มานะ ซึ่งจริงๆดีดีมาก Emperor เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองที่สุดละ แต่ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะ พี่บอกก่อน Emperor ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เอา เอาใจตัวเองอะ ตัวเองสบายใจตรงไหน เอาตรงนั้น อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ดูซิ มองว่าโฟกัสงานเลยนะ หลักๆเลย ชีวิตคุณนะ เอางี้ก่อน เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไง มีไพ่แปดไม้เท้านะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย อืม มีไพ่สองดาบ มีไพ่เด็กถือดาบ บางท่านได้มีการกลับไปพูดคุยกันแล้ว บางท่านมีการ plan ที่จะพูดคุยกัน มีความรู้สึกว่ามัน love all around พลังงานความรักมันอยู่รอบๆของคุณชาวธาตุน้ำนะคะ บางท่านได้มีโอกาสไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนเก่าหรือความสัมพันธ์ใหม่ไปเลย บางคนมีแบบคนเข้ามาในชีวิตหลายคนในเวลานี้นะคะ บางท่านยังมีโอกาสได้พูดคุยกันยังคงคาดหวังถึงความสัมพันธ์ว่ามันจะมันจะ work มันจะดีได้นะคะ ไหนดูซิขอไพ่ให้ชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ ชาวธาตุน้ำ อืม ความรู้สึก ดูชีวิตคุณก่อนดีกว่า ชีวิตคุณเป็นยังไงนะคะ อืม ควีนถือไม้เท้า สองไม้เท้า แม่ Magician ห้าไม้เท้า หน้าไพ่คุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะ พี่มอง นะคะ เป็นช่วงที่คุณโฟกัสเรื่องงาน เรื่องความเจริญก้าวหน้าของตัวเองอย่างเดียวเลย คุณอาจจะไม่ได้สนใจอะไรใครมากมาย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แต่ให้พี่มองว่าให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ควีนถือไม้เท้า สองไม้เท้า Magician และไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ระวังเรื่องความขัดแย้ง ระวังเรื่อง เรื่องราวที่มันไม่ มันไม่สมควรที่จะเกิด มันเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่มีคนพูดถึงคุณด้วยนะ อืม พูดถึงดีไม่ดีอ่ะ ขอไพ่ห้าไม้เท้าหน่อยสิ ได้ไพ่ควีนเหรียญ อืม Justice เก้าถ้วย โอ้ พูดดีนะ <laughs> พูดดีนะ พูดถึงดีนะ ว่าโฟกัสงานโฟกัสเงินดู ดูมั่งคั่งนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ น่าจะทำอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบชัดเจนดีอ่ะ อืม ดีดีดี พูดดีนะ อืม ข้ามไป ต่อไป ไหนดูซิ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไงอะ ชาวธาตุน้ำ คู่กรณีคุณอะ สามไม้เท้าเนาะ High Priestess Knight ถ้วย The Empress Empress Emperor อืม มันเป็นหน้าไพ่เหมือนในลักษณะคุณก็ยังรอคอยการติดต่อสื่อสารการกลับมาของคนคนนี้อยู่นะ เออ บางท่านเนี่ยคือมีการกลับมาคุยกันละ ได้มีโอกาสคุยกันละ แต่ว่า แต่ว่ายังไม่ได้เจอตัวกัน บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลอ่ะ อืม นะคะ คุณยังคงคิดถึง ยังคงรู้สึกนึกถึงอยู่ลึกๆ แต่พี่เมย์มองว่าคุณอึดอัดนะในช่วงนี้ คุณอึดอัด ปัญหาใดๆที่มันมีอยู่เนี่ย คุณก็ยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้แก้จนกว่ามันจะได้มีการ เจอตัวกันเป็นๆ บางความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่มันต้องเคลียร์กันต่อหน้า อืม แต่หลักๆพี่มองว่าโอเคละ คุณโฟกัสงาน โฟกัสเงิน แล้วบางท่านเล็ง เขาเรียกว่าเล็ง เล็งไว้แล้วล่ะ ชี้เป้าไว้แล้วล่ะ ว่ายังไงมันก็ต้องเป็นคนคนนี้ หนูไม่เปลี่ยนใจค่ะพี่ หนูรักคนนี้ โอเค ได้จ้ะ ไม่มีปัญหาเลยจ้ะ อ่ะ มาดูกัน หน้าไพ่เขาเป็นยังไง ชาวธาตุน้ำ ขอไพ่ชาวธาตุน้ำหน่อย ไพ่พลังงานหลัก ตัวเขาเป็นยังไงจ๊ะ คู่กรณีของชาวธาตุน้ำ เจ็ดเหรียญเนาะ เอ่อ คนคนนี้ เวลาเขาจะมีความสัมพันธ์หรืออะไรกับใครอะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดด้วยนะ ว่าความสัมพันธ์นี้อะมันสามารถมอบผลประโยชน์ได้หรือเปล่า เออ มอบผลประโยชน์ได้ไหม สามารถเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มาต่อยอดได้ไหม พิจารณาจากสิ่งที่มันมีอยู่ในอดีตดั้งเดิม แล้วก็มาดูว่าปัจจุบันมันสามารถทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า คิดถึงอยู่แน่นอนค่ะ คิดถึงอยู่แน่นอน แต่ว่า มันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเขามองว่าบางครั้งมันอาจจะยังไม่ถึงเวลา แต่ไม่ใช่เขาไม่ plan คุณไว้นะ เขาก็ plan ไหนดูซิตอนนี้ชีวิตเขาเป็นไงมั่ง คิงเหรียญ อืม สิบไม้เท้านะ เจ็ด The Fool หน้าไพ่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง จนบางครั้งตัวเขาเองก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ย อยากจะวางนะคะ อยากจะวาง เพราะว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน แต่พี่มองว่าวางไม่ได้หรอก ด้วยความที่คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง คนที่คุณคุยอยู่อะ ชาวธาตุน้ำ คู่กรณีอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก หรือเป็นตัวคุณเองก็ได้ ที่มีราศีพิจิก เป็นหน้าไพ่เหมือนคนที่แบกอะไรสักอย่างไว้ในชีวิต แล้วมีความรู้สึกว่ามันจะต้อง ไอ้ที่แบกไว้เนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องจบลงให้ได้ พอมันจบลง พอมันจบลงได้เขาถึงจะได้รับการปลดปล่อย ซึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกหรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวเขาค่อนข้าง โฟกัสงานไม่ต่างจากคุณ คุณงานหนักเขาหนักมาก <laughs> ได้สิบไม้เท้าด้วยนะจ๊ะ ไหนดูซิแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นไงอะชาวธาตุน้ำ คนรักเก่าคนคุยเก่าเนี่ย อืม คิดถึงเนาะ หกถ้วย <laughs> บอกได้เลยว่าคิดถึงค่ะ โอ้ The Star มาอีกนะคะ คิดถึงความสดใส คิดถึง อะไรหลายๆอย่าง ไม่แน่ใจว่า มันคงมีการคุยกันแหละ แต่พี่มองว่ามันคงไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนยังมีคนที่เหมือนแบบ ก็คุยนะ แต่ว่า แต่ว่า ไม่ได้โอเพนให้เขาขนาดนั้นเหมือนสมัยก่อนแล้วอะ เขาสัมผัสได้ถึงการห่างไกล เขาสัมผัสได้ถึงการไม่ค่อยเข้าร่วม เขาสัมผัสได้ถึงการที่คุณไม่อิน ไม่อินกับเขานะ เออ แล้วยิ่งที่ยิ่งบางท่านอยู่บนความสัมพันธ์ที่แค่ plan จะคุยกัน แต่ดันไม่คุยอย่างเงี้ย อันนี้ยิ่งหนักเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เขามีความรู้สึกว่า เขาคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยน่ารักกับเขา แล้วปัจจุบันคุณอาจจะแบบ คราบนั้นมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ นะจ๊ะ เออ ไหนดูซิเขาอยากกลับมาหาคุณไหม สองไม้เท้าเนาะ ไพ่ The Moon อืม คู่กรณีเป็นมีนก็ได้ Lover เจ็ดดาบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ถ้ามันได้กลับมาจริงๆ มันต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆหรือเปล่า อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ไหมคะ บอกใครไม่ได้ไหม คู่กรณีอาจจะเป็นมีนหรือมิถุนก็ได้นะคะ เปิดเผยไม่ได้ บอกใครไม่ได้ ต้องมีระยะห่างหรือเปล่า นะคะ ก็อยากกลับมาอยู่นะ หน้าไพ่ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่ดีจริง แต่ว่า ถ้าถามถึงสถานะเปิดเผย อันนี้บอกได้เลยว่าไม่นะคะ คงคบกันลับๆอ่ะ อืม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง มีคนอื่นไปแล้วหรือยังจ๊ะ Knight ถือดาบ Judgment เจ็ดถ้วย ไพ่คิงถือไม้เท้าหลักๆอ่ะ คนที่เข้ามาหาเขาอ่ะ มีแต่ choice แล้วก็ใช้หน้าที่การงานในการเข้าหา คนคนนี้ซะเยอะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่คุยก็เพราะเรื่องงาน นะ ที่คุยก็เพราะเรื่องงาน คุยแป๊บเดียวก็จบ ไม่มีใครคุยได้นานอ่ะ คุยๆแล้วก็ไป คุยๆแล้วก็ไป อืม มันจะแปลกมากเลยนะ ถ้าแบบไม่มีคนคุยเลย ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่ เพราะฉันต้องถามว่าเขาทำงานอะไรเลยอะ หนูนึกออกปะ <chuckles> นึก นึกออกใช่ไหมคะ เพราะตัวเราเองอะ มันก็จะมีคนคุยในฐานะเพื่อนร่วมงาน ในฐานะเพื่อนนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้ก็คุยค่ะ แต่ว่า คนที่คุยกับเขาบอกเลยว่ามีแต่คนชอบเขา แต่เพียงแค่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเลือกที่จะแบบโฟกัสที่เรื่องของงานมากกว่า เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวมาก็ไป เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ ตั้งดาบใส่คนเก่งมาก อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้น เนอะ อ่ะดูสิ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุน้ำ Emperor คุณมี Emperor เขามี Emperor Hangman ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่เก้าดาบ การที่คุณนิ่ง การที่มันมีระยะห่าง มันทำให้เขามีความรู้สึกมัน เขาเข้าไม่ถึงคุณ มันเข้าหายากมากขึ้น อืม เข้าหายากมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเขารู้สึกแบบนอนไม่หลับ เครียด รู้สึกแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันทำยังไงอะ มัน มันไม่สามารถตกผลึกกับความสัมพันธ์นี้ได้อะนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะจ๊ะ เออ Empress สามไม้เท้า สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า โอเค หน้าไพ่ถ้าคุณและเขาโสดกับโสด โอกาสที่จะกลับมารียูเนียน หรือปรับความเข้าใจกันในอนาคตมันมีไพ่คู่มันขึ้น นะคะ คู่ที่ขึ้นมาคือ Empress Emperor เขามี Empress Emperor คุณมี Empress Emperor เหมือนกันเลย มันเป็นคู่ที่พอๆกัน Empress Emperor เป็นคู่บุญคู่บารมีเนาะ แต่เราต้องมาดูกันว่าถ้าใครติดต่อมาดูส่วนตัว คู่นี้ใช้ใช้คู่บุญคู่บารมีหรือเปล่า อันนี้จำแนกแต่ละคนแต่ว่าใครไม่รู้ที่ได้หน้าไพ่นี้จะเป็นแบบนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้นต้องรอดู แต่ว่ามันมีการคิดถึงกันสามไม้เท้าสามไม้เท้าคุณและเขาห่างกันแน่นอน มีโอกาสกลับมา reunion กันค่ะ แต่ว่าสถานะจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณ แต่ว่ามีโอกาสที่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ร่วมกัน หรืองานใหม่ร่วมกัน หรือว่าการปฏิบัติที่ดีขึ้น อืม นะคะ เออ ไหนดูซิคำแนะนำที่ไพ่อยากจะมอบให้นะจ๊ะ ไพ่อยากมอบอะไรให้ ควีนถือดาบนะจ๊ะ ไพ่สองเหรียญ โอเค ไพ่ The World ไพ่ Tower อ่ะ หน้าไพ่สำหรับคนที่ถ้าเราไปเจอคนที่เอาจริงๆมาถามถึงคนที่ไม่ได้โสด แบบรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้โสด โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงซะถึงแม้วนกลับมาเจอกันยังไงมันก็ต้องห่าง เลิกคือเลิก อ่ะ อันนี้เข้าใจ ในเคสที่สองที่เรามีความรู้ว่าเราเรารู้อยู่แก่ใจและชัดเจนเลยแหละว่าแบบ เออ เขาไม่ได้มีใครหรอกอะไรเงี้ย เขาไม่ได้มีใครหรอก แต่แค่ว่าห่างกันหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไป อืม มันมีคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากกลับไปตรงนั้นแล้ว อืม เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถึงกลับไปยังไงมันก็มันก็น่าจะจบเหมือนเดิม คือเหมือนมีมีคนหนึ่งที่มีทัศนคติแบบนั้นไปแล้วอะไรเงี้ย อะไรบางอย่างที่มันจบไปแล้วก็ให้จบไปเถอะ อะไรประมาณเนี้ย มีคนคิดแบบนี้อยู่อะ เออ พี่ไม่รู้จะพูดว่าไง แต่ว่าคนที่คิดแบบนี้ได้ที่เป็นควีนถือดาบอะ คือตัดได้จริง เพราะว่าเสียความรู้สึกไปแล้ว อืม ก็ไม่ว่ายังไง โอกาสของคุณและเขามันมีโอกาสยังได้เจอกันอยู่นะ ไม่รู้สิ แต่ว่าพี่เป็นกำลังใจให้ ก็รักษาสถานภาพกันไว้อย่างน้อยๆคนเคยรู้จักก็ยังดีค่ะ แต่ว่าไม่อยากให้แบบจืดจางหมางเมินกันไป มันเสียความรู้สึก แต่ถ้าใครเป็นคนพี่หนูไม่ไหวจริงๆ อ่ะโอเค นะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง อย่าอยู่บนความสัมพันธ์ใดๆที่เหมือนทำร้ายใจตัวเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปส่องชีวิตนะคะ คนคุยเก่าคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจากขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่มุมบนขวามือ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ